สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube สุขุสุขคนครับ แล้วก็พี่น้องทางบ้านเด้อครับที่ติดตามฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ มื้อนี้ไปหาเห็ดตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงนะครับบ่ายๆมาเก็บอิลอกครับพี่น้องครับ มาเก็บอิลอก อิลอกไฟไหม้ครับนี่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิมีบ่ครับพี่น้องครับไปลุ้นนำกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปหาอิลอกนำกันครับผม ครับ เดี๋ยวย่างให้หลอกกันพี่น้องครับ นี่ครับ ได้ต้นหนึ่งครับ อิลอก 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 ไฟไหม้ป่าไหม้ครับพี่น้องครับ มัน พัฒนาออกหลายครับ บ้านเฮามีแนวเก็บกิน เก็บกิน ตามฤดูกาล นี่ อิลอก อิลอกก็คืออิลอก ไปแกงใส่หน่อไม้ครับ มาเก็บอิลอกนำกันครับ เป็น อิลอกก็คือพืชชนิดหนึ่งนะครับ เอาไปแกงได้ คล้ายๆกับ ต้นคล้ายๆกับสายบัวครับ นี่พี่น้อง อันนี้ต้นเล็กๆเพิ่นกำลังสิขึ้นครับพี่น้องนี่ อันนี้ต้นนี้ใช้ได้แล้วครับเนี่ย ไปแกงครับ นี่ขลา หลานสาวครับมาเก็บอิลอกนั่นนี่ เนี่ย เก็บอิลอก กระป๋อมก็มี ย่างมาทางผีเมฆ มันสิเป็นปลาใจใจไปฝุ่น ผีมันสิอยู่ทางผีไหนอิลอกนี่ นี่เมฆต้นหนึ่งเมฆ นี่นี่ เอาเสียมซับเอา ดึงเอาโลด คือหวานตุ่มหมใช่ไหมนั่น นั่น
บ่เห็น
อยู่หมองหันหา ไปเบิ่งได้ ที่จะถอนเอาถอนเอา ให้บ่าวบอยเก็บครับ
อีหลอกพี่น้องครับ
นี่ มาเก็บทางพี่เมฆเอ้ย นี่แม่นดีกว่าแนวสิ
แม่น นี่นะนี่เออแล้วมันคือละคืออะไรว่า ถอน
หาอีหลอกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้า แถวนี้ก็พอเล่มอยู่นี่ เห็นสองต้น สิเกิดมาเบิดแล้วแถว หาอีหลอกพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายสามบ่ายสี่ก็เสือบ่ายสี่โมงแลงนะครับ ไฟไหม้ป่าก็มาหาเลาะเบิ่ง เสียงนี่ครับ พี่น้อง ต้นหนึ่งบักง่ายเลยครับ โอ้ ต้นนี้ใหญ่ ของอยากของกินเฮาพี่น้องเอ้ยบ่หาก็บ่ได้กินครับ หาจังได้กิน นี่ พี่น้อง อันใด นี่อยู่ พอได้ถอนพอได้เก็บ เอาไปแกงนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อครับพี่น้องทาง YouTube พี่น้องทางบ้านนะครับ ภาคกลางน้ำทุกๆภาคครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องน้ำเด้อครับ พี่น้อง อีสานบ้านเรามีของอยากของกิน ว้าว ได้แล้วเยอะแยะเลย เยอะแยะเลย เนี่ยพี่น้อง เต็มกำมือแล้ว ส่วนมากมันสิอยู่ใกล้ๆโพนนะครับพี่น้องครับไฟไหม้ป่ามามันก็โป่ง พี่ปอย มาฟังพี่ก่อนพี่ เออเก็บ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  เก็บเอาได้หลายเมฆ ปอยเหี่ยวกระตาไม่ค่อยแน่ค่อยลืม พี่น้องครับ ฮะเอาหันเจ้าของเจ้าเนาะ พี่น้อง เก็บอีลอก ฟังน่ะพ่อมีบ่เมฆ นี่พี่น้องครับ ต้นหนึ่ง อ่อนๆเลยพี่น้องครับ ได้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนะพี่น้อง อ่าอู้ต้นนี้คือใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ต้นนี้ใหญ่คัก นี่พี่น้อง โอ้ เนี่ย อ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องครับ แกงจะมีรสชาติหวานนะครับนี่ มันก็มีจ่ายไปพุ่นแถวพุ่นล่ะอีหลอกมันมีไปเบิดน่ะน้ำดงไฟใหม่น่ะ อืม นี่พี่น้องครับ นี่ เราก็ดึงเอาเดี๋ยวต้นไม้เพิ่นก็ขึ้นมาใหม่ครับ ขึ้นตลอดปีแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่า เพิ่นก็มีหัวเพิ่นอยู่ข้างในครับคล้ายๆหัวบัวครับ เนี่ย โอ้ยต้นซ้อนพี่น้องเอ้ย อ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องครับ ฝนตกใส่เพิ่นก็เกิดหลายนะพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งอากาศดีดีครับพี่น้องครับ เงียบสงบดีมีแต่ต้นไม้ใหญ่นะครับพี่น้องครับ ครับ ต้นฝนใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ อ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องครับ เก็บอีหลอกก็มาพอต้นอีพุกนะครับ อันนี้คือต้นบุกนะครับหัวบุกหัวบุบที่เพิ่นว่านะครับ อันนี้คือดอกเพิ่นนะครับพี่น้อง นี่เพิ่นบานดอกแห้งๆแมลงมันสิเข้ามาตอมนะครับโบราณเพิ่นนะครับพี่น้อง ตอนสมัยบ่าวโยธนาหน่อยๆนะครับตั้งแต่ พ่อแต่แม่เฮา ตื่นยามมื้อเช้าเฮาสิมาเก็บเอาแมงกุดกีนะครับ เป็นแมลงชนิดหนึ่งนะครับ เพิ่นจะได้กินของเกสรของดอกบุกเนี่ยครับเพิ่นสิเข้ามาแล้วเพิ่นจะออกบ่ได้ครับนี่เพิ่นจะอยู่ในนี้นะครับนี่ นี่เพิ่นสิอยู่ในนี้ เฮาก็เก็บไปคั่วกินได้นะครับอันนี้คือดอกบุกนะครับเดี๋ยวไปเก็บอีหลอกต่อครับพี่น้องครับ นี่ เก็บแม่เก็บ นี่ตาดี เอาจะหย่อมันให้มันหักดิล่ะ อย่าหย่อมันเด้ ให้มันสั้นขึ้นดิล่ะมันทรงสั้นขึ้น หักบ่งามเด้ อ้าวฝนสิตกอีกบ่พี่น้อง บ้านพี่น้องฝนตกบ่ครับ บ้านบ่าวยุทธนาแล้วก็บ้านบ่าวบอยอยู่ทางอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ตก จนผักพืชผักเกิดงามงามพี่น้อง ไปเบิ่งกันอีกครับพี่น้องครับ เจออีกแล้วครับ ดอกบุกครับดอกบุก เนี่ย พี่น้องเบิ่งเด้อครับว่างานนี้ยศนาเว้าว่า ดอกบุกนี่มันสิมีแมลงมาตอมมีแมงกุจีดอกนี่บานแล้วนี่ครับดานแล้ว นะครับเขาจะส่งกลิ่นตอนเย็นๆนะครับเนี่ยดอกบุกนี่ครับหัวบุกนี่ครับอันนี้เป็นดอกเพิ่นนะครับ อันนี้เขาเพิ่งเกิดดอกเด้พี่น้องนี่ แล้วก็จะกลิ่นของเขามันจะมีกลิ่นเหม็นๆและมีแมลงมันจะมาตอมนะครับเดี๋ยวดอกนี่บานแล้วนะครับช่วงนี้ประมาณเกือบสี่โมงแลงกว่าๆแล้วครับ มาเบิ่งน้ำกันว่ามันสิมีแมลงคือบ่าวยุทธนาเว้าบ่ครับแมงกุจีนะครับเดี๋ยว มันบานแล้วนาน มีอีหลีนะพี่น้องนะ มีจริงๆด้วย เดี๋ยว พี่น้องสิให้เบิ่ง เป็นแมงกุจีครับ เดี๋ยวปอยเคยเห็นอยู่แมงกุจีบุก เออเนี่ย เนี่ยพี่น้องมีแมนแมนบ่ครับนี่ล่ะแมงกุจีครับ กุจีขี้ควายนะครับนี่ เนี่ย มีอีหลีพี่น้อง มีตั้งสองตัวเลยครับนี่ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งว่ามันสิมีแมลงบ่ นี่ สมัยโบราณมันจะออกดอกเต็มโพนเลยครับนี่ นี่ ดอกหนึ่งดอกหนึ่งก็จะมีแมลงก็ประมาณสิบตัวแปดตัวบ้าง เราก็เก็บหอมรอมริบนะครับนี่แมงกุดกีนะครับขัวกินแซ่บๆพี่น้องอันนี้เฮาบ่เอาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่าดอกบุกมีแมลงตอมอีหลีบ่ ที่แมลงเขามาเบิ่งดอกเพิ่นเพราะว่าที่แมลงมันเข้ามานี่เพราะว่ามันได้กินนะครับกินของเกสรแล้วเพิ่นจะเข้ามาเจาะแล้วเพิ่นออกบ่ได้ครับมันแคบมันจะรัดตัวไว้นะครับเอา เอาไว้คือเก่าครับบ่เอามื้อนี้มาหาอีพุก เอ้ยมาหาอีหลอกครับไปหาอีหลอกต่อครับพี่น้องครับ โอ้ผักกระโดนก็มีครับพี่น้อง เข้าป่าได้หลายผักครับได้อีหลอกก็ได้ผักกระโดนก็ได้ผักกระโดนเฮาเก็บไปครับ กินบ่เบิดเฮาก็แช่ถังน้ำแข็งไว้พี่น้อง <coughs> อุดมสมบูรณ์ป่าบ้านเรา เนี่ย ไปกินกับก้อยกับปอมก้อยกินนู่นครับ เก็บไปไว้สิกินพี่น้องครับ เบิ่งเนี่ยไฟไหม้กำลังเขียวขจีขึ้นครับพี่น้องครับ กำลังแตกอู้ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆครับ ต้นนึงพี่น้องครับ อู้ยยอดอ่อนๆเลยครับ
ถ้าอยู่ในนั้นเขาแข็งอยู่เลย
อือมันสิขึ้นอีกนี่ มาเก็บอุคุมือนึงโป่งออก
ถ้าจะอะไรจะต้นว่าไง
สามสี่ต้น ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว
นี่ดิ
บ้าบ่ ฮึ บ้านี่ฝนตก เพิ่งพี่น้อง อู้หวานนี่คืองามเลยครับพี่น้องครับพูดนะ พูดนะ ดอกเป็นงามงามพี่น้องครับดอกเป็นสีขาวนี่หวานตานี่ครับ นี่
แถวโป้นเนี่ยก็จะนี่
ดอกเป็นแบบงามเลยพี่น้องครับ ป้าพี่น้องดอกอีผูกดอกนี่ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องมีกุจีบ่ ประมาณหาโมงแรกแม่งกุจีเพิ่นก็สิเข้ามาอยู่นี่ครับพี่น้องอู้ดอกใหญ่แห้งพี่น้องครับ เฮ้ยดอกบุกครับดอกผุก ดอกอีผุกดอกอีผุกตัวน้อยแม่งกุจีก็เข้ามา คุณน่ะดอกมันไง นี่เริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้วครับ ไป คุณดอกนึงพี่น้อง นี่ล่ะเขาสิมาเฮ็ด คลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อหน้านะครับ มาทำคลิปดอกต้นบุก ดักแมลง เก็บผักกระโดนไปกินกันพี่น้องครับ เก็บผักกระโดนไปกินกับปน อู้ได้เยอะแยะเลย อุดมสมบูรณ์ อู้แถวนี้มีตัวหัวอีพุกหลายครับ อีหลอกอีพุกเป็นเอื่อยกับน้องกันเด้อพี่น้องเด้ออีพุกเป็นเอื่อยอีหลอกเป็นน้อง นะครับพยางมาหอดอีกจุดหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งกอยนะครับเขี้ยวกอยหลายหลายครับพี่น้องดงนี่ นะครับ ต้นกอยทั้งนั้นเลยนี่คือเถาหัวกอยครับ นี่มีแต่กอยทั้งหมดเลยพี่น้องเบิ่ง นะครับ นี่ ไฟใหม่เพิ่นก็เริ่มปรุงใหม่ครับเริ่มออกแตกออกแตกยอดดีครับ นี่ครับ เป็นกอย หัวเผือกหัวกอยครับพี่น้องกอย แม่นเบิดพี่น้องครับนี่ ดงนี้เป็นต้นกอยทั้งเบิดเลยครับเพิ่นจะขึ้นต้นไม้นานาพันธุ์นานาชนิดกำลังโดนสายฝนนะครับต้นนี้ฝนกำลังรินครับพี่น้องครับฝนกำลังรินลงมานะครับให้พืชผักแตกกิ่งแตกก้านนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับย่างไปต่อครับพี่น้องครับครับต้นงามพี่น้องครับผลให้งามครับพี่น้องครับนี่ต้นครับงามเลยพี่น้องครับอ่อนๆอวบๆเลยพี่น้องนี่ครับตอนนี้ก็สิห้าโมงแลงแล้วครับพี่น้องเก็บอีหลอกนำกันเด้อครับเก็บอีหลอกนำกันครับหมูป่าบูดงกว่าสิได้แต่ละต้นพี่น้องเอ้ยต้มภาพแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาต้นครับพี่น้องอ่อนๆครับเอาไปเราก็ไปลอกเปลือกมันออกครับพี่น้องแกะแกะเปลือกออกคือสายบัวนี่ครับกล้องอาจสิสั่นแหน่เด้อพี่น้อง อยู่แถวนี้ล่ะเมฆเขามีอยู่ ครับเอาเนี่ย เออเก็บซะ นี่ครับอ่อนๆเลยครับพี่น้องครับ อ่อนๆเลยพี่น้องผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมเด้อครับ ขอบคุณกำลังใจเบิร์ดสุขุสุขคนครับจากพี่น้อง มื้อนี้มาพร้อมบ่าวบอยมาพร้อมน้องเมฆขลาครับ เก็บอิลอกครับไปแกงครับ เป็นอาหารป่าเป็นพืชชนิดหนึ่งครับแกงก็ได้ต้มก็ได้ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ รสชาติหวานๆนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะครับสู่ชีวิตสู่เวียกสู่การสู่งานครับ ครับ ต้นต้นน้อยๆเพิ่นกำลังขึ้นครับพี่น้องครับ ต้นน้อยๆกำลังขึ้น ต้นใหญ่ เฮ็ดนั่นตัวนั้น อู้ดอกไม้ป่าครับ สวยงามพี่น้องเกิดเองตามธรรมชาติครับ นะครับ งามงามครับดอกไม้ป่าตื่นธรรมชาติ ดอกตัวนี้ครับ ย่างหาต่อไปครับ โอ้ยสวยสวย บริเวณป่านะครับฝนตกใส่ชุ่มเย็นครับ กลับแล้วพี่น้องได้หลายอยู่ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อครับเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ฮอยดินถิ่นอีสานผมบ่าวบอยวันชัย channel นะครับ ฮักแพงพี่น้องผมเบิดสุขุสุขคนครับ